พี่น้องเอ้ย คันบอกใจไปก็อยากอายเว้าแนวหลงมักเมียเขามันบ่ได้เห็นนะ เสียฮอยกอดญ้อนว่าเชื่อคำว่าอีหล่าโสดอยากหนีโลดให้ห่างไกลพู้นแหล้วผู้สาวเขา หล้า แฮ่งอยากหนีหัวใจอ้ายก็แฮ่งอยากได้ เห็นอีหล่ามีคนใหม่มันตำตา อ้ายอยากดึงเจ้าของออกมาจากวังวนอยากอายคนให้ผู้ใดเว้า แนวว่าคำสัญญาเก่ายังจำได้ ซังเจ้าของหลายเดะ สร้างมามักเมียคนอื่น กลั้นน้ำตาไว้มันก็ยังฝืน หาทางออกก็บ่พ้อกำยังน้อยยากสิลืมแท้เนาะอีแม่ นางเอ้ย ภาพอดีตเก่าแต่หลังนั้น อ้ายก็ยังจำคิดฮอดทุกลมหายใจเด้อนางเด้อ อยากตัดใจแต่ตัวเองต้องกลืนน้ำตาร่ำฮ้อนหาซุมื้อ ใจอ้ายก็คือยังลืมอีหล่าบ่ได้มันหากเจ็บภายในยากที่สิลืมอีหล่าน้อย อยากตัดใจหลีกหนีแต่ว่าใจดวงนี้จำตลอด จำฮอยกอดแม่นบ่ลืมเด้อเมียเขาหั้นน่ะ ได้เที่ยเดียวก็ช่างเถาะมันจำบ่ลืม
หลงฮักงามงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัว ปักจิตปักใจ ฮักจนเมามัว คิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเหลียวเบิ่งมุมใดก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือน แขนขาจนสั่น เมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหา ย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสัว ย่านถือลูกปืนของผู้เป็นผัวบ่กล้าเฮ็ดสัว คือคิดเอาไว้ หากบ่กล้าบอก ได้แต่เก็บขังเอาไว้ข้างใน กฎหมายวางออกบ่มีข้อใด เป็นสู่ทางใดบ่ผิดดอกนา